สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวยุภาพร ทีคันโทเลขที่ สิบหก วันนี้จะมานำเสนอเรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ความหมายจรรยาบรรณวิชาชีพบัญชี หมายถึง สิ่งที่กำหนดความประพฤติ และวิธีปฏิบัติงานของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีที่ต้องยึดถือ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อธำรงไว้ ความหมายจรรยาบรรณวิชาชีพพนักงานโรงแรม จรรยาบรรณของพนักงานต่อลูกค้า คือ พนักงานปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพ อ่อนโยน ต่อลูกค้าเสมอและเมื่อเกิดปัญหาสามารถแก้ไขได้ จรรยาบรรณของพนักงานต่อบริษัท คือ สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณของบริษัท ความหมายจรรยาบรรณวิชาชีพมัคคุเทศก์หมายถึง ข้อพึงประพฤติปฏิบัติของมัคคุเทศก์เพื่อธำรงไว้ซึ่งเกียรติภูมิของสถานภาพแห่งวิชาชีพ ทำให้อาชีพมัคคุเทศก์เป็นอาชีพที่มีเกียรติ ได้รับการยกย่องนับถือในฐานะเป็นตัวแทนของประเทศและประชาชนชาวไทย เป็นทูตวัฒนธรรมและทูตสันติภาพที่น่ายกย่อง จรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพวิชาบัญชี หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต หมายถึง ความประพฤติอย่างตรงไปตรงมา สอง ความเที่ยงธรรมและความเป็นอิสระ ความเที่ยงธรรมหมายถึง การใช้ดุลพินิจเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพ โดยปราศจากความลำเอียงอคติ ความเป็นอิสระหมายถึง การปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากอิทธิพลของบุคคลอื่น สาม ความรู้ความสามารถและความเอาใจใส่ทางวิชาชีพ และการรักษามาตรฐานในการปฏิบัติงาน เป็นการรักษาไว้ซึ่งความรู้ความสามารถและความชำนาญทางวิชาชีพในระดับที่รับรองได้ว่าลูกค้าได้รับบริการทางวิชาชีพ สี่ การรักษาความลับ เป็นการรักษาให้ความสำคัญกับความลับของข้อมูลที่ได้มาจากความสัมพันธ์วิชาชีพและทางธุรกิจ ห้า พฤติกรรมทางวิชาชีพ เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องและหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆ ที่อาจทำให้เกิดความเสื่อมเสียแห่งวิชาชีพบัญชี หก ความโปร่งใสเป็นการแสดงเอกลักษณ์ให้เห็นถึงการปฏิบัติตามกฎหมายข้อบังคับระเบียบต่างๆ และมาตรฐานวิชาชีพที่กำหนดไว้ และไม่ปกปิดข้อเท็จจริง หรือบิดเบือนความเป็นจริงอันเป็นสาระสำคัญ คุณสมบัติของนักบัญชีที่ดี มีด้วยกัน แปด ข้อ หนึ่ง ซื่อสัตย์ สอง ขยันอดทน สาม ละเอียดรอบคอบ ถี่ถ้วน สี่ มีความรู้แน่นภาคทฤษฎี ห้า สร้างแรงกดดันให้ตัวเอง หก กล้านำเสนอ เจ็ด ทบทวนตัวเองทุกปี แปด รับเทคโนโลยี ข้อมูล ข่าวสาร และสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ขอจบการนำเสนอเพียงไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ